สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมกับเกม The Room ใน part ที่สามนะครับปริศนาอันที่สามนะครับ Continue แล้วนะครับผม ปริศนานี้ผมก็ลืมมันละนะว่าทำยังไง เดี๋ยวจะพยายามนะครับ อืม ขั้นแรกเหมือนทุกทุกครั้งทุกๆครั้งนะครับ ใช้เลนส์พิเศษเพื่อตรวจหารอยนิ้วมือว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ อ่า ผิดที่แล้วน้อง นี่ นะครับ ตรงนี้มีรอยนิ้วมืออยู่นะครับ เลื่อนเลย มีสวิตช์ด้วย เลื่อนเลย อืม จะมีกล่องออกมานะครับ หยิบกล่องแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เข้ามาที่นี่ก่อนเลย ทำไงก็ได้ให้เราเลื่อนลูกกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้ นะครับ ขั้นแรกก็เลื่อนมาฝากตรงนี้ก่อนเลยฮะ สุดๆไปเลย แล้วไปฝากไว้ตรงนู้น อ่า นะครับ อืม สุดไปก่อนนะครับ แล้วก็นำเข้ามาในนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งเข้าไปสุดนะ มาฝากนี้ไปก่อนนะครับ อึ๊บ อ่า แล้วเราก็เอารูปนี้เข้ามาต่อ กึ๊ก เลื่อนไปให้สุดนะครับ แล้วหมุนทีเดียว เนี่ย ได้แล้วเรียบร้อย <coughs> ได้กุญแจมาหนึ่งดอกนะครับ ใส่ที่ไหน ไปไขที่นี่เลย ไม่ใช่ กูมั่ว <laughs> ขออภัยนะครับ ไขที่นี่เลย อืม รหัสตรงนี้ผมก็อาจจะลืมไปหน่อยนะ เมื่อไขได้แล้วคุณก็ไปปลดล็อกเองแล้วกัน จำยากนะครับ อ่ะ เป็นทางซ้ายห้า ทางขวาสี่ แล้วก็ไปซ้ายสุดเลยแล้วขวาสุดนะครับ อืม เมื่อได้นี่ออกมาแล้วหยิบวัสดุข้างใต้ไปก่อนเลย นี่ตรงนี้นะ หยิบไปเลย อ่า ได้มาแล้ว แล้วนำการนำรูปที่เราเก็บได้ใน part ที่แล้วมาใส่ ฟึบ อ่า เรียบร้อย ใส่แล้วไงต่อ ใส่เลนส์พิเศษเลยครับ ไปดูรูปซะ อ่า รูปเราก็สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ อ่า ได้รหัสมาแล้วนะครับ S I G I L นะครับผม ใส่ตรงไหน เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ ได้ S I G I L มานะครับ เราทำการที่เราเก็บวัตถุสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ย นำมาใส่ตรงนี้เลย ไม่ใช่ มั่ว ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่นะครับ ให้เราใส่เลนส์พิเศษก่อน ฟึบ และทำการหมุน ดึงนี่เราไปก่อนเลย นะครับ แล้วทำการหมุนไอ้นี่มาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ และดึงเข้ามา และก็นำไปเก็บ และไปดึงทางขวาออก เท่านี้เราก็จะมีรูเสียบแล้วนะครับ นี่แหละครับรหัสที่เราได้มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เอ่ออะไรเอ่ย เอ่อ S นะครับ S I G นะครับ I L นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ หยิบอัญมณีสีม่วงออกมาเลยนะครับ และทำการซูมออกไป อัญมณีสีม่วงใส่ตรงไหนนะครับนำมาใส่ตรงนี้เลย แท่นด้านล่างนี่นะครับ เมื่อเราวางประทับไปแล้วปุ๊บ ประตูก็จะเปิดออกแล้วเลื่อนเข้าไปเองนะครับทำให้เราได้เลเซอร์มานะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ได้เลเซอร์มาอย่าเพิ่งไปไหน เพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบร้อน หมุนเลนให้มันเล็กที่สุดก่อนนะครับ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ปลดล็อกไอ้นี่ออกมาแล้ว หยิบมาเลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้ ลืมไปแล้ว อืม ได้กลมๆนะมาใส่ตรง ตรง ตรง นี่ตรงนี้ อืม เรียบร้อย ได้ลิ้นชักออกมาแล้ว ดึงออกมา เก็บเลนนี่มา อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เช่นเคย สำรวจที่ลิ้นชักก่อนนะครับ มีปุ่มให้กด กด อ่ะ ได้ puzzle ชิ้นแรกนะครับ ที่เราต้องนำไปต่อในลูกโลกนั่นเอง นำ puzzle ที่ได้มาไปต่อเลยนะครับ บทชิ้นแรกนี่สำคัญนะครับ อืม ได้ที่หมุนมาแล้ว ให้หมุนทำอะไรเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ จากนั้นเราก็นำไอตัวเลนส์ที่เราเก็บได้เมื่อกี้เนี่ย มาใส่ตรงช่องของอ่าเลเซอร์นี้ ปุ๊บ ทำให้แสงแยงไปที่อื่นได้ อืม เพิ่งสนใจเลย เดี๋ยวผมบอกก่อนไอ้นี่ใส่ที่ไหน ที่หมุน ตรงนี้เลยนะครับ หมุน หมุนแม่งเลย โอเค นี่ครับ ตรงนี้เป็น puzzle เหมือนเดิมนะครับ ทำการต่อ puzzle ให้เป็นรูปเหมือนเดิมทุกอย่างแหละครับ อืม รูปแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้บล็อกสี่เหลี่ยมมานะครับ ได้บล็อกสี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่สำรวจก่อนเลยนะครับ ข้างใต้นี้จะมีรูป อ่า ให้เราหมุนให้มันเข้ากันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้เป็นรูปดาวออกมานะครับ รูปดาววันนี้ไม่ได้ใส่ตรงลูกโลกนะครับ แต่มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับ รูปดาวนี้ อืม แปะเม่งไปเลยนะครับ เราก็จะได้กล้องออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวเพิ่งมาสนใจนะครับ กล้องตอนนี้ยังไม่มีไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เรามาสนใจจุดนี้ก่อนดีกว่า ให้เรากดอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ กดไปเลยนะครับ และรีบซูมออกไปและหมุนไปทางฝั่งไหนก็ได้นะครับ แล้วกดอันต่อไปนะครับ ปุ๊บ แล้วหมุนไปหาอันต่อไป แล้วรีบกดนะครับ อย่าให้เข็มสุดนะครับ เพราะมันจะปิดไปเลยนะครับ รีบหาอันต่อไปนะครับ ได้ชิ้นส่วนมาแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ ไอ้ puzzle พวกนี้ไม่ไม่สำคัญไม่ต้องรีบใส่นะครับ เพราะว่ามันสำคัญอันแรกอันเดียวนะครับทำเหมือนเดิมกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าได้กุญแจมาแล้วนะครับ กุญแจนี้ใส่ตรงไหน ใส่ตรงนี้เองนี่เองนะครับผม เหมือนเดิม ใส่ไปก่อนเลย ปุ๊บ ทีนี้ก็จะปลดบล็อกให้เราปลดล็อกง่ายๆแล้ว อืม ไม่ใช่ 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 อืม ไม่ใช่ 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 เออภารกิจนี้เราไม่ต้องจำไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นทั้งหมดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าใช้แค่อันเดียว มีแค่อันแรก มีแค่อันบนสุดเท่านั้นแหละที่ใช้สองอันนะครับ อืม โอเค เรียบร้อยละอ้าว ไอ้เหี้ย ผิดอะไรเนี่ยกูโอเค หยิบมาเลยนะครับ ได้เลนส์นี้มาแล้วนะครับ นำไปใส่อีกฝั่งหนึ่งของเลนส์ ทำให้เลเซอร์โผล่มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โผล่มาทางนี้นั่นเองนะครับ อ้าว ให้เราทำการใช้เลนส์พิเศษนะครับ ปุ๊บ เราจะเห็นแสงเลเซอร์นะครับ ทำไงก็ได้ให้แสงเลเซอร์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วได้แล้วเราก็ได้ puzzle มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับตะกี้ที่มันเปิดอยู่เห็นไหมครับ เก็บมาเดี๋ยวค่อยใส่ไม่จำเป็นครับ ไปที่กล้องดูดาวก่อนเลยนะครับ มันก็จะปลดล็อกเห็นรหัสออกมานะครับ อ่ารหัสตรงนี้ที่เราเห็นในกลุ่มดาวนะใส่ตรงไหนนะครับ ใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเห็นยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับ ได้ puzzle มาสามชิ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำ puzzle สามชิ้นของเรานะครับ ไปใส่ให้ครบจำนวนนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้นั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ภารกิจสี mission นะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้ว อ่า อ่า เรียบร้อย อ่าครับสำหรับ ยังจบไปยังวะเออจบแล้ว สำหรับ mission สามนะครับ ก็ของเกม The Room ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part ที่สี่นะครับผม สวัสดีครับ